ครับแจ้งอัปเดตโปรแกรมนะครับสำหรับโปรแกรม ตามคิวลำดับนี้ก็คือโปรแกรมต่ออายุประกาศนะครับ ก็ได้อัปเกรดให้สามารถกลับมาใช้งานเวอร์ชันคลาสสิกได้ Facebook นะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมก็จะมี 2 ตัวนะครับสำหรับตัวเวอร์ชันใหม่และเวอร์ชันคลาสสิกนะครับFacebook เวอร์ชันใหม่ก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการให้โปรแกรมทำงานเร็วหรือว่าโหลดเร็วขึ้นเนี่ย แนะนำว่าให้โหลดเป็นเวอร์ชันคลาสสิกไปใช้งาน เพราะว่าไอตัวเวอร์ชันคลาสสิกเนี่ยผมได้ใส่ ตัว เขาเรียกอะไรRevert to Facebook Classic เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าใครต้องการให้กลับไปใช้งานเวอร์ชันคลาสสิกก็โหลดตัวเวอร์ชันคลาสสิกไปใช้งานนะโหลดตัวนี้ไปใช้งาน นะครับ แล้วก็ค่าตั้งต้นเนี่ยผมตั้ง revert ไว้ที่ 1 ก็เปิดขึ้นมา ตัว Facebook ที่คุณปรับเวอร์ชันไปแล้วก็จะกลับมาเป็นเวอร์ชันคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ สำหรับท่านที่ต้องการย้อนกลับมาใช้เป็นเวอร์ชันคลาสสิกเพราะว่าเวอร์ชันคลาสสิกมันทำงานเร็วกว่า ส่วนเวอร์ชันใหม่ก็ปรับเรื่องการกดปุ่มให้นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันไปกดในส่วนของ สินค้าที่ขายแล้ว หรือสินค้าที่เราไม่ได้ขายอะไรเงี้ยก็ปรับตรงนั้นให้นะครับ บั๊กส่วนนี้นะ ขั้นตอนการติดตั้งก็เหมือนเดิมนะครับ ผมคงไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่าให้อ้างอิงกับจากวิดีโออื่นๆได้เลย เดี๋ยวมันจะเป็นคอนเทนต์ซ้ำนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยเรื่อง การสุ่มจังหวัด Data Probe นะครับ คือในตัว Edit ประกาศนะครับ ตัวโพสต์ประกาศก็จะมี Data Probe เหมือนกันใช่ไหม ซึ่งของเดิมเนี่ยที่ผมทำให้ก็จะเป็น จังหวัดหลักๆนะครับ อันนี้ผมก็กรองให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อคืนผมทำบอทเฉพาะกิจขึ้นมา เพื่อไปดึงข้อมูล ใน Facebook นะครับ โดยเอาข้อมูลจังหวัดเนี่ยไปคีย์ทีละตัว แล้วก็ดึงเอาเขตที่ Facebook recommend มาให้ นะครับ ดึงเอาเขตมาแล้วมากรองเป็นไฟล์ Data Probe อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใน Google Drive นะครับ แล้วก็ทุกคนก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้ แต่นะฮะในส่วนของอำเภออย่างแต่ละอำเภอนะครับ ผมเข้าใจว่า Facebook เมื่อเราคีย์คำว่าบ้านสมมติเราผมคีย์คำว่าบ้านด่านเข้าไปนะอันนี้ผมจะยกตัวอย่างในเวียงนะครับ ในเวียงเวลาผมคีย์ข้อมูลคำว่าในเวียงเข้าไป แล้วผมคีย์คำว่าประเทศไทย สังเกตว่า มันจะมีคำว่าในเวียงมันแตกย่อยออกไปอีกนะแตกย่อยไปอีกทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพิจารณาแต่ตอนนี้ที่เขาเช็คอินไว้ใน 76 คน 64 คน นะครับ บางอันก็ไม่ขึ้นเรียนรายการนั้นให้ในส่วนของว่ามีคนเช็คอินตรงนี้เท่าไหร่อะไรคุณก็สามารถที่จะไปกรองเนี่ยอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะกำหนดเฉพาะพื้นที่ที่คุณต้องการขายสินค้าให้กลุ่มคนกลุ่มนั้นนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆอะไรเงี้ย นะฮะผมจะคีย์ไว้เฉพาะอย่างเช่นในเวียงอะไรเงี้ยคุณก็เอาไปพิมพ์ในเวียงแล้วก็ตามด้วยประเทศไทย ถ้าคุณไม่ตามด้วยประเทศไทยนะ มันจะกลายเป็นเวียงจันทน์ลาวไปเลย นะครับมันบางทีมันจะขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ถ้าคุณต้องการ ขายสินค้านอกประเทศก็ ไม่ว่ากัน ก็แนะนำว่าถ้าจะกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะมันก็จะเป็นอำเภอที่อยู่ในประเทศไทย นะคุณก็อาจจะกรองได้อีกชั้นหนึ่งเป็นต้นนะเป็นต้น อันนี้ก็คือในระดับหนึ่งที่มันสโคปพื้นที่กว้างขึ้นแล้วแหละ นะครับลองเอาฝายแก้วสิอะไร ฝายแก้วมีอันเดียวนะครับก็ถือว่าไม่ซ้ำนะครับ ท่ามะขามนะครับ ก็มีอันเดียวก็โอเคสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับว่ามันไปอยู่ประเทศอื่นแล้วก็ลองคีย์ เอาชื่อที่มันตรงนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะท่ามะขามกาญจนบุรี นะครับพิมพ์ท่ามะขามกาญจนบุรีก็ได้อย่างเงี้ย นะพิมพ์เข้าไปอย่างนี้แล้วก็คัดลอกชื่อนี้มาใส่ ในไฟล์ .text นะครับในไฟล์ .text เนี่ยสังเกตว่าต่อท้ายเขาเนี่ยครับผมเปิดนิดนึง สังเกตนะหัวท้ายเขาจะมีอัญประกาศคู่นะเห็นไหม หัวท้ายเขาอย่าให้มันหายนะ คุณก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับแล้วก็ ท่ามะขามกาญจนบุรีแทรกเข้าไป นะครับจะแทรกอะไรเข้าไปก็คอมมาแล้วก็แทรกคอมมาแล้วก็แทรกอย่างนี้นะครับระวังอย่าให้อัญประกาศคู่นี้หายนะครับประมาณนั้นเนาะ น่าจะสโคปไปได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมพยายามคีย์ให้เห็นนะว่ามันมี list รายการให้เลือกนะครับ เนี่ยมีหมดนะครับ สตูล นะครับ ก็เอาไปใช้กันนะก็มีมาเพียงเท่านี้ครับ มาเพียงเท่านี้แล้วก็น่าจะตอบโจทย์กันได้เยอะ ก็จะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะผมจะเอาไฟล์นี้ไปไว้ใน ผมอัพขึ้นไว้ใน Google Drive นะครับอัพขึ้นไว้ใน Google Drive ก็แต่ละคนก็เอาไปใช้งานกันนะครับ เนาะก็มาเท่านี้ครับ